สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับ New Ford Ranger Wildtrak นะครับ วันนี้มาในตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ก็ แงใส่ชุดแต่ง Raptor หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับว่ารายละเอียดคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมครับ ฝากลูกค้าทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ คลิกไปที่เมนูวิดีโอนะครับ ก็จะมีคลิปไล่ๆลงมานะครับ หรือคลิกไปที่ playlist ได้เลยนะครับก๊อฟแยกหมวดหมู่ไว้ให้หมดแล้วนะ ช่องเราไม่ได้มีแต่รีวิวรถขายอย่างเดียวนะครับ ตกแต่งวิธีการใช้วิธีการดูแลรักษานะครับ ข้อมูลเปรียบเทียบมีหมดนะครับ ก็เปิดกระดิ่งไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้เลยพระเอกนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน เดี๋ยวขึ้นที่สูงหน่อยนะครับ อ่ะ วันนี้ครับพระเอกของเรา New Ford Ranger Wildtrak ครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ เป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เกียร์ออโต้เราสามารถเล่น manual หรือบางคนเรียก semi auto ได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ ทุกการขับขี่เลยก็คือขับไปเปลี่ยนเกียร์สองเกียร์สาม change เกียร์ได้นะครับ ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ สะดวกสบายไปอีกแบบนะครับ ขับออโต้ปกติก็ได้นะครับ จะขับ manual ก็ได้นะครับ แรงม้าสูงสุดรุ่นนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีพิเศษบวกเพิ่ม หมื่น นะนะครับ ก็อ่ะมาเลย เดี๋ยววันนี้พาชมนะครับ รถสีดำครับ นี่ คันนี้ติดอะคริลิกคำว่า Wildtrak ครับ เป็นอะคริลิกแท้ของ Ford นะครับ อะคริลิกที่ฝากระโปรงเนี่ย ถ้าที่เรามาใส่ตัว Ranger น่ะ ก็จะใส่ได้สองแบบเนาะ ก็คือคำว่า Ranger นะครับ ที่ไปติดได้กับทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ Wildtrak เราก็สามารถเอาอะคริลิกของ Everest Wildtrak แบบนี้มาติดได้นะครับ ชอบแบบไหนก็แจ้งได้เลยนะครับ อ่ะ คันนี้ครับใส่ชุดแต่ง Raptor ครับ ชุดแต่ง Raptor วันนี้ที่เอามาก็จะเป็นตัวชุดแต่ง Raptor กระจังหน้า Ford นะครับ วันนี้ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีพื้นฐานเลยก็คือเป็นสีดำนะครับ ท่านใดต้องการทำดำเงา หรือทำตัวหนังสือเป็นสามมิติหรืออะไรยังไงแจ้งได้ ไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ มีให้เลือกระหว่างขาวกับส้ม หรือจะไม่ติดหรือจะไม่ต่อบอกกับได้หมดนะครับ อย่างคันนี้ใส่สีขาวนะ อ่ะ ครอบไฟหน้าครับเป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดวงไฟดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับ นี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไม่บังนะครับ เข้ากับตัวชุดแต่งได้เป็นอย่างดี ครอบไฟหน้าไม่ได้มากับชุดแต่ง Raptor นะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะ ไฟตัดหมอกครับติดตั้งมาจากโรงงานเป็น แอล อี ดี มีตัวเพิ่มลำมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับ ก็ เราหมุนขวาไฟตัดหมอกขวาก็จะติดเราหมุนซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็จะติดนะครับทำให้เราเห็นเส้นถนนขอบถนนตอนเราขับตอนกลางคืนนะครับในที่มืดนะครับก็ช่วยได้นะครับหรือรถที่สัญจรไปมาก็จะมีไฟตรงนี้ให้สว่างเพื่อให้เราได้เห็นอีกนะครับก็ดีเลยนะครับ รถคันนี้ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะฮะกันชนหน้าครับก็นี่เลยนะครับชุดแต่ง Raptor เนี่ยคือการเปลี่ยนกันชนเลยนะครับไม่ได้เอามาแปะนะครับเหมือนตัวอื่นนะนี่ก็ยกกันชนเลยนะครับของเดิมก็คืนไว้ให้หลังรถลูกค้าทุกท่านนะครับ อ่าทุกท่านก็จะได้คืนหมดนะครับอันนี้ก็คือกันชนที่เป็นสีพื้นฐานนะครับก็จะใช้กันชนเป็นสีเงินท่านใดต้องการทำดำสามารถแจ้งได้นะฮะ แล้วก็ชุดแต่ง Raptor ออกกับก๊อฟเนี่ยจะมีกันแท้งเห็นไหมข้างล่างนี่ที่เป็นลอนๆสามขีดอย่างนี้ด้วยนะครับเราไม่ได้มีแต่ชายกันชนตัวบนตัวนี้นะเรามีตัวล่างตัวนี้ให้ด้วยนะครับห่วงลากคู่หน้านะครับมีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรถรุ่นนี้ครับ คิ้วล้อครับก็มากับชุดแต่งนะครับ Raptor ก็คิ้วล้อ Raptor ครับขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับขนาด หก นิ้วนะครับที่แต่ละท่านเรียกกันตัวนี้เดินได้ยางนะครับไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับใช้พุกล็อกเดิม โช้คนะครับเป็นโช้ค monotube นะครับ Wildtrak ในโช้ค monotube ดิสเบรกสี่ล้อนะครับเบรกมือไฟฟ้า คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กนะครับเปลี่ยนเป็นแม็กยี่สิบนิ้วนะครับออฟเซ็ตลบห้า จับคู่กับยางโตโยนะครับเป็นยาง เอ ที ยาง all terrain นะนะครับ สเปคยางสองหกห้านะครับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบนะครับอ่ะให้ดูนะครับ มัน พิมพ์นิยมมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ ไม่ล้นนะครับพอดีเลย นะครับ สวยงามนะครับ แก้มข้างนะครับเป็นครีบระบายความร้อนนะครับแล้วก็มีอะคริลิกคำว่าเทอร์โบเนาะ ตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับตอนเราปลดล็อกหรือเราเปิดประตูนะ ราวหลังคารุ่น Wildtrak มีมาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นสีเงินแบบนี้นะครับรับน้ำหนักได้ จอดนิ่งเนี่ยสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับที่เขาเคลมเอาไว้เนาะแล้วก็ขนาดวิ่งก็แปดสิบไม่เกินแปดสิบห้ากิโล กันสาดแท้ครับ ผมแถมของแท้เป็นมาตรฐานนะครับถ้าท่านใดต้องการของแต่งต้องแจ้งนะ ฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้นะครับ เบ้ารองมือเราติดเป็นแบบฟิล์มใสนะครับการรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูเนี่ย ช่วยได้เป็นอย่างมากเลยมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมาพร้อมระบบ smart key ทันล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว ตัว บันไดนะครับเป็นขอบเงินเพื่อรับกับตัวราวหลังคาแล้วก็ sport bar นะครับนะ sport bar เป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมเอาเสาสั้นมาใส่ให้ลูกค้าก็จบแล้วนะ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ นะครับสำหรับตัว Wildtrak นี่ให้ดูมิติด้านหลังนะ เห็นไหมพอดีเลยนะครับ พอดีมากๆนะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้ดวงไฟดูเข้มดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แต่เป็นแบบ half นะเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับรีเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะ แล้วก็ ฝาท้ายครับมีไฟเบรกดวงที่สาม Wildtrak เนี่ยจะมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายแล้วก็มีอะคริลิกคำว่า Wildtrak เนาะตรงนี้นะครับ กล้องหลังนะครับฝังอยู่ใต้โลโก้ นะครับ กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟเซ็นเซอร์สี่จุด liner ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็จะมีตัวปลั๊กไฟนะ สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงครับ น้ำหนักเบานะครับสลิงเป็นแบบตัวที่มีที่เปิดขวดกับที่แขวนถุงไว้แล้วนะครับ ภายในก็ นี่เลย ภายในเป็นเบาะหนังนะครับเดี๋ยวเปิดไกลๆหน่อย ต้องระวังตอนเปิดตอนปิดหน่อย อ่ะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังครับมีที่เท้าแขนมีที่วางแก้วนะครับแล้วก็ แอร์หลัง นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี Type A Type C สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้านนะฮะ พยางแท้นะครับแล้วก็ สครับเพจแท้ ตอนเราปิดเนี่ยเราต้องค่อยๆเอามือแตะอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเฮ้ยไม่อยากแตะเขานะครับกลัว รอยนิ้วมือนะรถเป็นสีดำ นะครับ เป็นหนังหมดเลยนะครับเติมน้ำมันกดปลดล็อกนะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิดตอนเติมดับเครื่องชุดควบคุมกระจกนะครับแล้วก็ทำเป็นกระจกออโต้แล้วนะฮะ สาธิตก่อน อ๋อผมยังไม่ได้เปิด แม่ ดูสิ เห็นไหม เป็นแบบออโต้แบบ one touch นะครับ ทั้งสี่บานนะครับเราให้ลูกค้าเราทุกคน นะครับมือเปิด แบบซ่อนสครับเพจแท้พยางแท้ นี่พยางแท้นะครับเบาะ ไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศนะครับด้านหลังพนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงเนาะ นี่มาหมดแล้ว พวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับตัวนี้ push start ที่วางแก้วมีมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดไฟตัดหมอก เอ่อหรี่แสงนะครับจะหรี่แสงเลื่อนไมล์กับจอกลางตัวนี้เป็นปรับระดับไฟหน้านะครับระดับศูนย์คือระนาบตรงปกติถ้าเราบรรทุก หลังเยอะๆแล้วหน้าลอยให้กดเบอร์สามเบอร์สี่นะครับเพื่อจะกดไฟหน้าลง จอเรือนไมล์แปดนิ้ว นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบกล้องนะครับ ยู เอส บี ตัวนี้ก็เสียบกล้องได้ง่ายๆเลยเก๊ะเป็นสองชั้น นะครับจอกลางเป็น สิบสอง นิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass ตัวนี้ใช้ได้เต็มระบบนะครับเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะต่างจากเกียร์ธรรมดาตรงที่เกียร์ออโต้เนี่ยสามารถสตาร์ทรถดับรถได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับมี Wireless Charge เห็นไหม แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ Type A Type C นะ เกียร์หก speed เล่น manual ได้นะก็เราก็เปลี่ยนได้ที่หัวเกียร์เลย นะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่สี่โหมดมีโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นนะครับทุกโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเร่งหรือรอบการเปลี่ยนเกียร์จะต่างกัน นะครับ อี เอส พี ที ซี เอส นะครับมีตัวปิดให้นะครับเรื่องของตัวเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีพวกนี้มีนะครับรถคันนี้มีเรื่องของเอ่อไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับ Ambient มีมา เนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าครบอะนะครับ รถออปชั่นเต็มๆนะครับแต่งหล่อๆนะครับก็ หล่อมากๆอ่ะ ถ้าพูดแค่นี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะครับแต่งได้กับรถทุกรุ่นหรือต้องการซื้อรถ Wildtrak รุ่นนี้หรือรุ่นไหนนะครับก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ยังไงนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ